สวัสดีครับ ผมธนพล เพ็งน้ำคำ อยู่บ้านโจต้าหอม ตำบลขี้กิ่ง อำเภอศรีราช จังหวัดศรีสะเกษครับ ผมเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งก่อนหน้านั้น คือปลายปี หกหก ครับ พฤศจิกาปี หกหก ผมมีอาการปวดหู อาการปวดหูโรคปวดตามข้อตามกระดูก ก็เลยไปหาหมอเกี่ยวกับปากหูคอจมูก ก็ไปกินยาเพิ่นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็เลยว่าคันอาการปวด คือจังผมไปนี่คือกินอาทิตย์หนึ่งก็รู้ผล ที่นี่อาการของผมมันบ่เป็นจังซั่นยิ่งกินไปยิ่งกินไปยิ่งเวลาโดนไปอาการปวดยิ่งกำเริบขึ้นยามมื้อคืนนี่จะปวดมากหลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไปอยากกินพาราครั้งละสี่เม็ดสองชั่วโมงสี่เม็ดอาการบ่ดีขึ้นก็เลยไปหาคุณหมอใหม่ว่าคุณหมออาการผมแทนที่ว่ามันสิทุเลาลงมีแต่มันปวดปวดยิ่งขึ้นเพิ่นก็เลยสงสัยเพิ่นก็เลยขอส่งตัวเข้าไปศรีสะเกษศรีสะเกษเพิ่นสิมีเครื่องตรวจเครื่องหยังทันสมัยกว่าคลินิกเพิ่นพอเอาไปตรวจไปส่องกล้องมันมันสิเป็นดวงแดงๆเป็นเนื้อแดงๆอยู่หม้องโพรงจมูกเพิ่นก็เลยสันนิษฐานไว้ว่าคันบ่เป็นไซนัสก็น่าจะเป็นมะเร็ง อันนี้คือคำสันนิษฐานของเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาไปตัดเนื้อเยื่อโพรงจมูกไปตรวจ ผลการตรวจออกมาเป็นมะเร็งครับ มะเร็งเพิ่นก็เลยบอกว่า
บอกบอกว่าระยะที่เท่าไหร่ได้บอกบ่
เพิ่นบอกว่าระยะเริ่มต้นครับ แต่ว่าคันเฮาปล่อยไว้โอกาสไปก็สูงคือกันคันเฮาเริ่มตัดสินใจว่าเฮาสิรักษาโอกาสหายก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของคนป่วยว่าเฮาสิพาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ส่ำใดเพราะว่ามันสิเพิ่นเพิ่นก็บอกว่ามันสิไปลำบากอยู่ช่วงเฮาฉายแสงฉายแสงบางคนฉายได้ฮอดครึ่งทางของผมนี่ฉายแสงทั้งหมดสามสิบสี่แสง ผมก็เริ่มจะไปตั้งแต่แสงที่สิบพุ่นนะครับ เพราะว่ามันหนักแบบกินหยังบ่ได้เจ็บคอข้อไหม้ไหม้ไปฮอดหน้าไหม้ไปเบิดครับ ผมก็พยายามสู้สู้สู้มาฉายแสงพอฉายแสงได้แสงที่ยี่สิบมาเริ่มคีโมพร้อมผมก็เลยว่าคือสิเร่งให้ผมตายไวแท้น้อคุณหมอว่าซั่นเพราะผมฉายแสงไปซื่อผมก็ยังสิบ่รอดผมก็เลยว่าเอ้าไหนคันมันสิตายมันก็ตายดอกในเมื่อเพิ่นเอามารักษาเพิ่นก็บอกว่าคันเฮาสู้เฮาก็มีโอกาสรอดเพราะถ้าเริ่มคีโมเริ่มฉายแสงอาการก็เริ่มเริ่มทรุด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 ลงตามลำดับพอดีช่วง ต้นเมษาปีหกเจ็ด ช่วงเวลาที่ผมฉายแสงอยู่ คือ ถามว่า กินอาหารกินน้ำอิหยังได้บ่บ่ครับ คือ เป็นโรคเป็นอาการที่เบื่ออาหารสุดๆครับแบบว่าเห็นหยัง แม้แต่เฮาคิดซื่อๆเฮาก็อ้วก อ้วกแล้วเฮาอ้วกจนบ่มีหยัง จะออก ผมกินอาหารบ่ได้ สำหรับตัวผมป่วยนี่ผมกินอาหารบ่ได้ อยู่ สี่เดือนจะเข้าห้าเดือน
จากจากคนน้ำหนักเท่าใดตอนนั้น
จาก ก่อนจะไปรักษามะเร็ง ปลายปีหกหกผมตอนนั้นผมน้ำหนักไปแปดสิบแปดกิโล ช่วง น้ำหนักผมที่ว่ากินหยังบ่ได้ที่ว่าสี่ถึงห้าเดือนเนี่ยผมเหลือน้ำหนักอยู่ห้าสิบห้ากิโล คือแบบว่าหายไปครึ่งต่อครึ่ง กินหยังบ่ได้แบบว่า นั่นแหละ ที่ว่าอาการจะรอดบ่รอดมันอยู่ในช่วงคือเฮากินน้ำกินอาหารหยังบ่ได้ จน ผมก็ถอดใจแล้วล่ะผมว่าเอาใดๆมัน ไปถึงจุดนี้แล้วตายก็ตาย คือตอนนั้นคือก้าวข้าม ก้าวข้ามความเป็นความตายไปแล้วบ่ได้คิด พอถ้าเขาเมษามี อาจารย์คนเคยรู้จักกันคนคืออาจารย์บุญถาวรเอกวงศาเพิ่นได้โทรหา เพิ่นว่าอ้ายเป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงกินข้าวได้บ่ไปรักษามะเร็งผมว่ากินหยังบ่ได้ดอกครับอาจารย์คือเว้าง่ายๆตอนนี้คือ รอแต่สิเอาศพเมื่อบ้าน แล้วว่าอุ้ยเป็นปานนั้นบ่อ้าย เดี๋ยวผมมีผลิตภัณฑ์ ตัวหนึ่งที่จะเสนอให้อ้าย เพราะว่า ตามที่ผม รู้มาที่ว่าคนคนป่วยคือจั่งอ้ายนี่ก็หลายเพิ่นกินมาอาการมันก็ดีขึ้น คันบ่แม่นคนฮักกันผมก็บ่เสนอบ่แนะนำดอก อันนี้คือว่าเป็นอ้ายเป็นคนฮักกันเพิ่นก็เลยส่งผลิตภัณฑ์ชุดนี้มาให้ผมครับ ผมสิลองเบิ่ง จากกินหยังบ่ได้มาเริ่มลองตัวนี้
อืม
บัดนี้ หลังจากที่มาแล้วกลับไปผมยังกินหยังบ่ทันได้
อืม แม่นแม่นมันกินบ่ได้
ครับกินหยังบ่ได้
อ่าอันคือชุดแรกที่เพิ่นส่งไปให้
แม่นครับ
แม่นปีหกเจ็ดบ่ปีนี้มันหกแปดเด้
ปีหกเจ็ดครับบ้านครับ
เออ
คือเขาหยุดสงกรานต์นะครับ
จ้ะ
เศร้าอยู่เป็นสิบเทื่อพอสิมาฮอดบ้านขับรถ
อืมเช้านี่คือจอดพัก
แม่นครับ
อืมขับรถไปเองไปหาหมอก็ไปเอง
คือ อาการมันจะโวก
จ้ะ
จะโวกนี่ก็ชะลอรถจอด
จ้ะ
จอดมันช่วยหน้า จอดช่วยหน้ายามนั้นก็หากยามนั้นครับ
อืม
หากเจ็บข้อข้อไหมข้อหยังก็จังอาจารย์เคยเห็น
อืม
ครับ ก็ ถามว่าตอนนั้นสู้ว่า คือความว่าสู้กับความว่าถอยนี่ห้าสิบห้าสิบ
ใจ ใจมันสิไปต่อบ่หรือสิพอส่ำนี้เออ
ครับ ครับ คือ
บ่ไหวแล้ว
เว้าง่ายเว้าถามเจ้าของว่า ถอดใจแล้วนะครับ
เออ ๆ
ที่ว่าอยากอยากมาจากอุบลมาถึงคือมันไปอยู่พุ่นโดน มันก็เลยเซ็งกับอาการที่ว่าพอไปอยู่ในพื้นที่แคบๆจังซั่นก็เลยอยากออกมาเปิดหูเปิดตาคาเทื่อ
เออ เออ จ้ะ เออ มาเมือเรือนแหน่เออ
มันดีมันหยัง รับโลกภายนอกคาเทื่อมันมันก็ อาการมันก็ยังคือเก่า
จ้ะ
ยิ่งเราเดินทางไกลๆกันยิ่งเฮ็ดให้ทำให้
หนัก
เราเมื่อยเราล้า
อืม มันทรุดลง
ครับแบบว่าคือใจมันวิวๆแบบนี้ คือจั่งลักษณะผมล้มผมล้มอยู่นี่เทื่อหนึ่งล้มอยู่พุ่นเทื่อหนึ่ง
อืม
ล้มโดยที่ว่าเราวูบไปโดยเรา
อืม
เราเราบ่ได้ตั้งใจ
อืมๆล้มคือคนเป็นลมนี่ล่ะ
ตั้งหลักว่า
มันก็วูบไปเลย
ครับย่างไปจั่งซี้โงยลง
เออ
ปึ๊ก แต่ว่าล้มล้มอยู่นี่ตั้งสติได้อยู่เอาเอามือกุม
อือ ๆ ๆไคแต่บ่หัวบ่ฟาดพื้นอือ
พื้นได้ ครับแต่ว่าเข่าเข่าแตกนำหมู่นี้แตกอยู่
อืม
อันนี้ก็ถลอกเพราะมัน
อืม
ความความแรงของคนลง
จ้ะ
เราไปล้มอยู่พุ่นคือหัวนอกพื้นนอกไปเลย
อืมอืม
ครับนอกไป ก็รู้สึกว่าจะน่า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 จะประมาณ ห้านาทีได้
อืม เพิ่นสิรู้เมื่อเอง
ครับ บ่ครับ รวบอยู่พุ่นยายเลาก็นั่งอยู่นี่กับกับหลานนั่งป่วยหลานอยู่ตอนนั้นหลาน
อืม อือๆ
หลาน แพ็คอ่าหลานแพ็คคู่ครับ
หลานน้อย เออ ๆ ๆ
ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่นำกันเราก็เลยบ่ค่อยสังเกตเบิ่งว่าเราสิไปเข้าห้องน้ำเราสิกลับมาโดยปกติ
เออ อืม
ลบเสื้อลงไป ออกออกจากโรงพยาบาลมาบัด ครับมา มาเริ่ม แต่ว่า ตัวนี้ กินถ้าตอนกลับไป สงกรานต์
อา
ครับตัวนี้
จ้ะ
เพราะว่าตอนนั้น อาการมัน ไอ้ กินหยังบ่ได้ครับ
อืม
กินหยังบ่ได้รถกับข้าวแล่นมาส่งข้าวรถพยาบาลที่เพิ่นมาส่งข้าวส่งหยังแล่นอยู่เพิ่นคนห่างอยู่ทางนี้ครับ
ค่ะ อา
ฮากลมฮากแรงออกเลย
ค่ะ
ทีนี้ผมว่า เดี๋ยวจะเอา ข้าวข้าวต้มข้าวหยังมาสดมาหยัง เอาก็เอานำเพิ่นติล่ะถ้าเดี๋ยวจะกินเอามาเอามาใกล้ผมบ่ได้คือผมฮากแล้วก็เกลืออาหาร
อา
กินหยังบ่ได้น้ำก็กินบ่ได้
ค่ะ
หมอก็วนวนวนอยู่เรื่อยนะครับว่า
อืม
คนป่วยผู้นี้ คือคือว่า แบบว่า คือว่าเอาคือหมู่คล้ายๆแบบว่าคันกินบ่ได้ผมก็สิสวมสายยางแทงคอ
อืม จ้ะ
ผมก็เลยว่าอย่าอย่าอย่าฟ้าวแทงคอผมเถอะคุณหมอผมสิลองฝืนสู้ฝืนกินเบิ่งเอา ถ้าผมกินบ่ได้อีกผมก็สิบอก
จ้ะ
หมู่หมู่อื่นเขาสายแสงได้แค่ หาแสงขึ้นไปนี่คือเขาเริ่มทางจมูกกัน
อืม เพราะเขากินบ่ได้
ทางจมูก สิบคนจะบ่เฮ็ดคือผมอยู่ประมาณสองคน
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ไปบ่รอดก็ได้ครึ่งทางกับทางคือกันบ่
อืม
มีผมผู้เดียว
อืม
เพราะว่า ผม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 ก็อยากทำผมว่าถ้าผมตายก็อย่าสะทางปากทางจมูกผมพอผม
อืม
ก็เห็นพ่อกับแม่แล้วนะ
จ้ะ
ผมรู้ตัวอยู่คน
อืม
ผมก็เลย ขอ บ่ทางดีกว่าคันตายก็ตาย
จ้ะ
ถ้านั้นก็ตายหรอก
อืม
ว่า วันนี้ สายเสียงสายหยังกลับมาหอดห้อง มาลอง อาจารย์นุ้ยเราส่งไปให้มึง
ค่ะ
ผมเริ่มกินมันกินยังว่าอะไรครับอาจารย์คือข้อแห้งข้อสิแห้งจริงก็คือน้ำข้างข้อจอรอจอรอ
จ้ะ
เฮาฟื้นเฮาฟื้นคือนี่ไหลของหูดังครับ
อืม ๆ
มันสิบ่ลงหรอกข้อ
อืม
ตัวนี้กินติดต่อกันได้อยู่ มื้อที่สาม
ค่ะ
เริ่ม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 ข้อ
วิธีกินกินแนวใด
มัน
ตอนกินเพิ่นให้กินแนวใด
ตอน ก็คือผมก็ผสมกันกับน้ำ ผมก็ครับผมผสมกันกับน้ำ
อืม เอาตัวน้อยขวดน้อยผสมเลย เอาเทให้เบิ่งเลย กินใส่โลด
ตอนนั้นว่าเอ้าไหนๆกูก็สู้ตายว่าแห้งแล้ว
อืม
แต่กูกินตัวนี้ ให้มาตายก็สร้างหัวมันเพราะว่า ว่าสิพ่อ ที่ว่าเพิ่นว่าดี กูก็ยังสิสู้สิตายก็แต่กินตัวนี้ตาย ก็ให้มันหูไปให้มันหายก็ถือว่าเออเป็นบุญวาสนา ที่เฮาได้ที่ว่าพบกับสิ่งดีๆที่เพิ่นเสนอให้มา ผมก็ใส่ บ่หลายครับประมาณ
จ้ะ อืม
ผมก็เลยว่าลองเบิ่งคืออาจารย์หนุ่ยเรา ไล่บอกเราว่าก็ผสมน้ำพยายามเก็บน้ำแล้วก็เอาได้เพราะว่าตัวนี้มันสิซอยเฮ็ดให้คอเฮา ส้มเฮา เฮากินหยังแบบว่าเฮากลืนบ่ลงบ่หยังตัวนี้มัน จากที่ผมกินน้ำบ่ได้ผมกินไปนี่ได้สามมื้อผมเริ่มกินน้ำได้อ้าว
อืม
คือสิคืออยู่ที่
อืม
เป็นจังซี่กูมีโอกาสรอดผมผมคิดอยู่ในใจหมอบ่ได้ทางข้อกูดอกบัดนี้
อือฮึ อืม
บัดนี้กินตัวนี้ได้ แล้ว หมอ หมอก็บอกว่ายังยังกินอาหารเหลวบ่ทันได้
อืม
ผมก็ฝืนเอาผู้นี้ก็ว่า อดสงอดสากิน เจ้ามุโตมุโตนข่อยแน่
อืม
ข่อยมาเฝ้าเจ้าสิเข้าเป็นปีแล้วเด้
อืม
เจ้ายามใดเจ้าก็ว่าสิแต่ข่อยบ่ไหว
อืมๆ
ให้ข่อยไปซะ
อืม
หลานอยู่ทางบ้านน่ะ เจ้าบ่รู้ตนบ่เจ้าบ่รู้ตนข่อยนำบ่ เอ้าข่อยสิสู้ข่อยสิสู้เพื่อเจ้า
อืม
สู้เพื่อ ครอบครัว
อืม
อย่างนี้นะคันข่อยตายเออก็ถือว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมเฮาคันข่อยรอดก็ถือว่าเป็นบุญ ของเฮา ก็ผมเริ่มกินตัวนี้แล้วก็ที่ผม กล้ากินตอนนั้นก็ มีมิตรในคืออาจารย์นุ้ยเล่าว่า
อืม จะค่ะนั่นล่ะ มิดไนท์เป็นค่ะ อืม
ครับกินตัวนี้ ที่ละ แรกๆนี่ผมผมผม กลืนบ่ลงผมกินสามแคปซูลก่อนครับ
จ้ะ
กินสามแคปซูลแล้วก็กินตัวนี้ตาม
จ้ะ
มานี่มาเริ่ม มามาเริ่มกินข้าวต้มเร็วๆแรกๆก็กินกินไปมันกลืนบ่ลงก็ไหลออกหูดังนี่ไหลออกปากเนี่ยไหลลงใส่ถ้วยเจ้าของนั่น นะสร้างมันของเจ้าของนี่บ่ขี้เดียดดอกเดี๋ยวกินเอาสดสดสด เริ่มได้ครับอาจารย์
อืม
จากที่ว่า เบื่อแบบว่าบ่แตะบ่ต้องบ่หยังเลย
จ้ะ
เบื่อกินบ่ได้มาเริ่มกินสองตัวติดต่อติดต่อ กันมา ได้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เริ่มกินข้าวได้ไข่เพิ่นเอาไข่ลวกมาให้
อืม
หมอเพิ่นบอกว่าเกล็ดเลือดเฮาต่ำเฮาสิสายแสงต่อมันก็สิลำบาก
ค่ะ
เพราะว่าผมไปเจาะเลือดหมอว่าเกล็ดเลือดขาดขาดขาดอยู่ จัก สองเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะเพิ่นว่าคัน บ่ถึงคือสายแสงต่อบ่ได้ เพิ่นก็ซื้อไข่ลวกมาให้ จากที่ ไข่ลวกมันก็อาจจะเหลวเหลวเหลวบ่ถึงข้าวต้ม เริ่มเกินโล่งครับตัวนี้ สุดยอดครับคือกินแล้วมัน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 เฮ็ดให้คอจาก
อืม
แห้งๆแบบ
อืม
แข็ง อยู่ในคอกลืนลงไปมันอั้นเจ้ารองครับ
จ้ะ
เฮากึกออกจังซี่มันสิออกผู้ดัง
อืม
ออกหยังตัวนี้มันเริ่มเริ่มเริ่มมอนคอเริ่มมอนเริ่ม อ้าว คืออยู่ว่าซั่นดอกเริ่ม กินเริ่มหยังได้ คือสิเป็นตาหายอยู่ดอกผมว่าผมก็เลยกินพวกปูมา สามอย่างว่าที่อาจารย์มุ้ยเพิ่นส่งไปให้กับ
จ้ะ
กับตัวนี้
ค่ะ
จากที่ว่าข้าวกินบ่ได้บ่ได้น้ำกินบ่ได้มัน ผักนู่นนี่ เดี๋ยวอย่ามาใกล้ผมเขียวเหม็นแบบ เบื่อ
อืม
เป็นผักหยังก็แล้วแต่ขึ้นมาผักแม่นผักที่กินเฮานี่โอ้ยบ่ได้เลยครับ
อืม
เอากินอยู่โต๊ะอื่นนี่ฮะ
อืม
เพื่อนี้ซัดเข้าไป เข้าอาทิตย์ที่สอง ย่างอาทิตย์ที่สามนี่ ว้าย กินได้ฮอดผักสดครับ
อืม
หมอหมอจนเขาเกิดว่าเขาว่าแต่แข้งข้อนี่ คือเจ้าของคือแบบว่าคนป่วยผู้นี้คือจังเริ่มแบบว่า
สดชื่นขึ้นแน่
ครับเริ่มพัฒนาเริ่มกินเริ่มหยังเองได้
ดีมีแรงขึ้น อืม
แต่ว่าตัวนี้ผมก็กินอยู่ห้องเช่ากันครับ
อืม
ผมก็บ่ทันเอามาให้
อ่าบ่ได้ถือไปโรงพยาบาลนำ
หมอ ครับหมอหัวจักหรอก คือ เขาโรงพยาบาลก็สิกินแต่ ที่หมอเพิ่นจะจัดให้ครับเวลากลับมาบ้านมาหยังก็นี่ล่ะตัวนี้
จัดให้ อืม
มันเริ่มมีเหื่อมีแฮงขึ้น
อืม
เริ่มใช้มาเรื่อยๆ จากที่กินข้าวกินหยังบ่ได้เริ่มมากินได้หลายโจ๊กนี่แต่ก่อนนี่ห่อหนึ่งนี่กินอยู่สามสามสามมื้อครับ
อา
มันมันเริ่มใช้แต่นี่นำเขาเขาจ้างเขาอาทิตย์ที่สี่
อืม
กินโจ๊กทีละสองห่อ
อืม
ครับกินโจ๊กทีละสองห่อไข่ไข่พวก
อืม
ผมก็เลยว่าห่วยมันมันบ่แม่นยาไอ้บ่แม่นว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ดีซื่อๆตัวมันเปลืองอาหารตัวนี่ผมว่า
กินได้
ครับเริ่มกินได้ครับอาจารย์
เออ มีเหือมีแรงขึ้น
บ่แม่นว่าไอ้ป่วยบ่แม่นว่าอันนี้หรอกคือผมผมผมป่วยเป็นมะเร็งเอง
ค่ะ อืม
เริ่มรักษามาตั้งปลายปีหกหกผมรักษามามา กลางกลางปีหกเจ็ดเมษายนนี่
อืม
คิดว่าบ่รอดไปทางเขากลับบ้านเก่า
อืม อืม
ก็จะได้มารู้จักกับตัวนี้คืออาจารย์บุญถาวรเป็นส่งไปให้
ค่ะ
คือว่าตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผม
อืม
ก็ว่าได้
อืม
เว้าแบบบ่อายปากครับ
ค่ะ
คือว่าดีดีดีตัวนี้
อืม
คือว่าเป็นผู้ให้สุขชีวิตผม
อืม
ขึ้นมาในทุกมื้อนี้ก็ว่าได้
ค่ะ
หลังจากผมใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆที่อาจารย์มอบให้ใน
เออ เอามาส่งอยู่เรือนแล้วก็ไปส่งอยู่โรงสี
ครับหลายๆเทื่อ ครับ
รอบที่สอง
หลายเทื่อที่ผมใส่มาประจำนี่
เออ
คือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฟื้นฟูผู้เป็นมะเร็งก็ยังผมอยู่ได้ดี
อืม
จากที่พอผมกินแต่ข้าวต้มน้ำแล้วแล้วเป็นน้ำเป็นหนังแล้วก็บ่มีรสชาติหรอกเค็มก็บ่เค็มเผ็ดก็บ่เผ็ดหวานก็บ่หวานตอนนี้เริ่มมีรสชาติแล้วของหวานบ่กล้ากินหลายเพราะว่าเฮารู้จักด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือคันหวานแล้วมันสิรู้สึกทันทีแต่ว่าตอนนี้เผ็ดกินบ่ทันได้
อืม อืม อืม
ครับกินบ่ได้ก็สร้างหัวเถอะ
อืม
พริกมันบ่ดีปานใดดอก
จ้ะ
ครับก็กินอาหารได้ตามปกตินะยกเว้นบักพริกอย่างเดียว
อืม อืม
ข้าวยามมื้อเช้านี่คันบ่แม่นว่าย้านเบาหวานขึ้น
อืม
ตักพูนจานกินเบิดครับ
อา ๆ แต่เก่าก็เป็นคนกินข้าวหลายอยู่แล้ว
แม่นครับ
แต่ก่อนสิป่วยนี่ก็พู้นล่ะ
คือจั่ง
หนักเกือบแปดร้อยโลพู้นล่ะ
ล่าสุดที่พอผมผมไปศรีสะเกษมื้อนั้น
จ้ะ
ตักข้าวให้สองช้อนผมก็ยังกินบ่ได้
อา ๆ มื้อนั้นหน้าบวมไปเลยค่ะ
ครับ
มื้อไปศรีเกษมื้อนั้น
อันบวมนั่นบวมเพราะไปเจอพวกพวกสารพิษ
อืม
ยาฉีดหนาวซื่อๆหรอก
อา
แต่ว่าผมยังโชคดีที่ว่าเออผมยังมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซอย
อา มื้อนั้นก็ฝากชุดใหญ่กลับมาจากศรีสะเกษอีกรอบที่สาม
ครับ มาฮอดผมมานำเลยมา
อืม อืม
ใส่บัดนี้ก็บวมตัวนี้ก็ดีอยู่เดะครับอาจารย์ตัวนี้
อืมน้ำมันกระเทียมมะพร้าว
ครับ
อืม
ดี
กินเวลาใดคะ
ตัวนี้ผมผมสิกินเน่ามันมีขวดเดียวเนาะผมก็ยอมผมก็กินแต่ยามมื้อเช้าเทื่อเดียวครับ
อา
ผสมใส่ขวดเต็มขวดนี่เลยครับ
อ่า
สาบเลยครับ
ต้มน้ำคือกันติ
ครับ
โอ้ปั๊มใส่ปากกินได้เลยเด้อ
ว่าครับผม ผมยอมไหมครับ
ยอมกิน
ครับยอม
แปลภาษาไทยกดหนึ่งแปลว่ากินแบบประหยัดนะคะทุกท่าน
ครับ หยอดใส่กับประมาณสักวันนี่กดจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดสามเดือน
เออ เออ เอามันเป็นน้ำมันเด้น้ำมันกระเทียม
แม่นครับมัน
มันมันมันบ่ยามมันกินพร้อมกับน้ำ
แรกๆผม ผมกินว่าผู้ใดเอาไข่ไข่งัวไข่เนื้อมาใส่ขวดน้ำไว้เนาะ
เออ
ผมไข่ซิมซิมเบิ่งกันน่ะเป็นเพื่อข่อยว่า
เออ
แล้วก็ว่าเป็นโอ้ยแสดงว่าปากปาก ปกติแล้วปากข่อยปกติแล้วผมว่า
เออ อืม
ผมก็เลยเอาเจ้าผู้จักรวยจักศาสตร์ผมผู้จักแต่เนาะข่อยใส่ตัวนี้มา
อืม
โยว่าจักสูตรเนาะอาจารย์เพิ่นเอามาให้
อืม
ถือว่ายอมรับว่า ดีอีใส่
อืม
ป่วยเองเป็นเองใส่เอง
ค่ะ อืม
ผู้ใดที่ว่า เป็นคือผมหรือว่าบ่ทันเป็นนี่ใส่รถครับนี่
ค่ะ อ่าโอเค
อย่าปล่อยไว้ให้เจ้าของ ป่วยหนักๆคือผมเนี่ยจังมากินมารักษา
อืม
ใส่เลยครับ
จ้ะ ฝากพี่น้องเฮา
ผมการันตีรถ
อ่า นะคะก็สรุปแล้วรวมแล้วนี่คือตั้งแต่อาจารย์หนุ่ยบุญถาวรเนาะตำแหน่งปัจจุบันก็คือเป็นผู้ช่วยท่านประธานนะคะคุณบุญถาวรเอกวงศาเนาะมีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่อิทธิพลหรือพี่ธนพล
ครับ
นะเอ่อเป็นธนพลนะคะเพียงน้ำคำอันนี้คือกระปุกเปล่าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เอ่อส่วนตัวเราที่มีโอกาสได้มาแวะเวียนเนาะก็มาส่งที่บ้านไปส่งที่โรงสีเป็นเจ้าของโรงสีพร้อมในพี่น้องนะคะเข้าไปศรีสะเกษมื้อนั้น น่าสิเป็นวันเกิดหนูเนาะสิบสี่มิถุนายนนะคะที่ได้มาอีกชุดใหญ่แล้วก็ล่าสุดเพิ่นก็เอามาส่งอีกรอบล่าสุดที่อ่าท่านประธานฝากมาให้นะคะมื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็คือมีตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะคะชื่อ
ครับ
พีพัทเนาะท่านประธานตั้งใจรังสรรค์มาให้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแบบพุ่งเป้าเลยนะแล้วก็จะได้สดชื่นสดใสสำหรับคนบ้านป่วยตั้งแต่อายุสามสิบห้าขึ้นไปนะคะที่มีอาการอยากจะดูแลเจ้าของฟื้นฟูเซลล์ก็สามารถที่จะทานได้เนาะส่วน